มาสวนสนุกคนปกติจะมาเล่น แต่เราจะมากิน วันนี้พี่จะพาน้องๆมากินทุกอย่าง ห้าสิบ บาทที่ ดรีมเวิลด์ ใครว่าอาหารในนี้แพง เราได้กินเยอะ เยอะ เยอะ เยอะ
มาก เฮ้ยปลาหยุด
ไม่ใช่
กินปลาหยุดเหรอ
ไม่น่ากิน
ไปค่ะทุกคนไปเล่น เอ้ยไปกินอาหารในสวนสนุกกัน
ห้าสิบบาท สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะ วันนี้เราจะมาทำ ชาเลนจ์ กินอาหาร ห้าสิบบาทที่สวนสนุกดรีมเวิลด์ไม่ได้มาที่นี่นานมาก
ไม่ได้มากี่ปีแล้วครับ
สิบห้าปีเอาจริงๆนะตอนนั้นน่ะตั้งแต่ม.ต้นสิบห้าปีแล้วเหรอสิบห้าปีแล้วเราไม่เคยมาเหยียบที่นี่เลยวันนี้เป็นครั้งแรกที่เราจะกลับมาย้อนวัยเราก็เลยนี่ใส่ชุดนักเรียน
อืม
วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวด้วยนะคะทุกคนเฮ้ยหวัดดี
สวัสดีครับ
และเราก็ซื้อบัตรเข้าเรียบร้อยแล้วนะคะทาดา เสียเงินเข้ามาเองนะเพราะว่าอยากรู้ว่าเรามีเงินเท่านี้เราจะได้กินอะไรบ้างในสวนสนุกดรีมเวิลด์ไปค่ะทุกคนเข้าไปข้างในกัน สิบห้าปีหนูไม่ได้มามาสิบห้าปีแล้วค่ะ
โอ้โห นั้นจัดไปบัตรผ่านก็ยังมีแถมด้วยนะ มีวิหกไฟฟ้าโมเดลรถไฟ
หนูได้เล่นเครื่องเล่นเหรอ
ได้สิสามตัวนี้แล้วได้หนึ่งรายการนะ
โอ
เอาแล้วเย้
้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ตื่นเต้นมากเลยอะทุกคนเดี๋ยวไปดูว่าในนี้จะมีของกินอะไรให้เรากินบ้าง ขอบคุณค่ะอุ้ยเราเจอน้องๆนะคะทุกคนจากโรงเรียนอะไรคะเนี่ย ยอเซฟค่ะ ยอเซฟอุปถัมภ์เหรอคะมาทัศนศึกษาเหรอนี่ก็มาทัศนศึกษาเหมือนกันเหมือนปะเรียนปะ
เนียนอยู่ได้อยู่
เย้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายกล้องหน่อยเร็ว เย้ เอาจริงป้าตื่นเต้นมากเลย มาสคอตนี้น่าจะเกินสิบห้าปีแล้วเดี๋ยวรอให้เขาทำทำแบบนี้ดีกว่า ก่อนกินก่อนกินเราขอแวะถ่ายหน่อยทุกคนต่อคิวก่อน สวัสดีค่ะทำท่านี้ให้หน่อยได้ไหมคะ นี่ ขอบคุณค่ะ ไปหาอะไรกินกันดีกว่าค่ะทุกคน ทุกคนคะเราเจอร้านของกินแล้วค่ะ บอกเลยว่าหลงทางนะคะ กว่าจะเดินมาถึง
สิบห้าปีจำได้ก็บ้าแล้ว
โหราคานี้ขายในสวนสนุกเหรอเนี่ยเอาป๊อปคอร์นค่ะสี่สิบบาทแล้วก็เอาอันนี้ด้วยค่ะสามสิบห้าบาทแล้วก็อันนี้ค่ะสายไหมยี่สิบบาท
ไม่สายค่ะบ่ายแล้ว
ก็ว่าจะเล่นมุกนี้อยู่แต่โดนแย่งอีกแล้ว
ก็แย่งเลย
ได้แล้วค่ะทุกคนอันนี้สี่สิบบาทรสหวานและเค็มเฮ้ยราคาดี
รู้ล่วง
เป็นการสุ่มกินป๊อปคอร์นด้วยว่าจะได้รสหวานหรือรสเค็ม
ข้อดีคือไม่แพงและข้อดีที่สองคือแบ่งเพื่อนได้
อืม ได้
แล้วก็แบ่งได้ด้วย
โอ้ยเลยเลย
หยิบเลย
อร่อยเนาะ
อืม
ต่อไปนะคะอย่างต่อไปทุกคนอันนี้สามสิบห้าบาททะดา
อันนี้ก็แบ่งเพื่อนได้เหมือนกัน
เพื่อนหิวแหละนี่ตอนเด็กๆต้องเล่นแบบนี้
อืมอร่อยอ่ะ
อันนี้คือขนมอะไรคะเนี่ย
นี่ไง เอส ดี
โปเต้เหรอคะ เอสดี
เขาก็เขียนอยู่ปัตตโปโปเต้อยาก
และอย่างต่อไปอันนี้ทึ่งมากเลยห้าสิบบาทมีทอนเยอะมากทุกคน
ไงหน้าทึ่งเป็นไงหน้าทึ่ง อืมอุ้ยตายแล้ว
นี่ค่ะทุกคนต้นนี้ยี่สิบบาทข้างนอกก็ยังแพงนะเท่านี้นะในสวนสนุกไม่ได้ของกินแพงนะเนี่ยตอนแรกคิดว่าห้าสิบบาทจะได้กินอะไรไหมเออ
อืม แน่นอนเออคิดเหมือนกัน
จริงโหแค่เริ่มร้านแรกอ่ะก็ปังแล้ว
บังหน้าได้แล้วว่า
นี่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  หืมสายไหมที่นี่ละลายในปากเลยทุกคน
ไปใส่ใหม่ที่ไหนมาละไร
อืม หวานกำลังดีนะอันเนี้ยร้านต่อไปดีกว่า
อืม
ร้านต่อไปค่ะทุกคน เครื่องดื่มหิมะ
เราจะได้กินหิมะ
ใช่มาดรีมเวิลด์อ่ะของขึ้นชื่อคือหิมะเมืองหิมะ
ต้องไปกินข้างในนู้นเลยไม่ได้เหรอ
ต้องกินหิมะค่ะทุกคน เอาเกล็ดหิมะมหัศจรรย์ค่ะ <laughs> นี่ไงดูสิสี่สิบห้าบาทจริงๆก็คือน้ำแข็งใส
โอ้โห น้ำแข็งใส
แต่เราอยู่ในสวนสนุกไงสวนสนุกต้องมีความแบบ
อะไร
หันไปดูซุปสิงโตสิงโต
อุ้ย ไม่แล้วแถวบ้านไม่ได้เรียกสิงโตด้วยเนี่ย งงอ่ะน้องๆยังรู้เลยว่านั่นไม่ใช่สิงโต
ไดโนเสาร์
คือแรปเตอร์
เมื่อกี้มันตกใจอยู่ไงทำไมพูดถึงสิงโตเอาที่พี่บอกว่าอร่อยค่ะ โอเคเอาอันหยุ่นค่ะนี่ค่ะทุกคนเกล็ดหิมะมหัศจรรย
องุ่น มันมหัศจรรย์จริงๆนะ
์ ทำไมอ่ะ
เพราะว่ากินแล้วจะรู้ว่าไดโนเสาร์ไม่ใช่สิงโต
เอาจริงนะไม่รู้ตัวด้วยเมื่อกี้ โอ้ขำลั่นเลยทุกคนนี่เกล็ดหิมะมหัศจรรย์รสองุ่นค่ะ เฮ้ยอร่อยมากอ่ะ
แต่ว่ามันแบ่งเพื่อนได้นะ
พี่เขามีช้อนเดียวจะแบ่งไงอ่ะ
นะพี่ขอพี่ขอช้อนพี่เขาได้
ขอช้อนเพิ่มได้ไหมคะ มีช้อนเล็กกว่านี้ไหมคะช้อนแบบช้อนกาแฟอะค่ะแบบจิ๋วๆได้ก็มีด้วยเหรอคะอุ้ยเอาค่ะแบบนี้อันนี้ช้อนแบ่งเพื่อนค่ะ
ได้แล้ว
นี
ไม่อ่ยากกินแล้วอ่ะ
ไม่ได้ต้องแบ่งเพื่อนนี่ไงนี่เพื่อนต้องกินง่ำอร่อย
ใช้ มาหลังใช้ดมเอา ถ้าให้ช้อนเนี้ยใช้ดมไม่ต้องกิน
ไม่แล้วพี่เขามีด้วยประเด็น
ไม่มี
อร่อยปะ
อร่อย
รู้แล้วเหรอกินแค่นั้นน่ะกินแล้วรู้รสแค่นั้นก็พอแล้วไม่ต้องกินแล้ว
ก็
ร้านต่อไปค่ะทุกคนไส้กรอกอุ้ยราคาเท่าข้างนอกเลยนะขอบคุณค่ะ
ถึงแม้จะ
อุ้ยร้อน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 นี่ค่ะทุกคนเราได้นี้มา ไม้ละสิบบาท อืมแล้วก็นี่ ลูกชิ้นเนื้อสิบบาททั้งหมดนี่ห้าสิบบาท
ราคาก็พอๆกับข้างนอกอ่ะ
ไปเดินต่อค่ะไปร้านต่อไปเราเจอร้านต่อไปแล้วค่ะทุกคนนี่ร้านเคฟค่ะทุกคนสามไส้ห้าสิบบาท
หนูจะราดเนยสดตะโก้
แป้งแป้งแป้งไปเรียนนะคะ โอ้นูเทลล่าเดือดปุดๆเลยทุกคน นี่
ไปไหนอ่ะไม่กินให้ดูกันหรอ
ความใฝ่ฝันในชีวิตเกิดมาอยากขายาวอ่ะ พี่เขาขายาวมากเลยทุกคน อยากตัวสูงแบบนี้ต้องกินนมเท่าไหร่หรอคะ ลังนึงเหรอพี่เขาบอกให้กินนมลังนึงขอบคุณค่ะ มีกำลังใจในการกินนมแล้วถ้าน้องๆอยากสูงสามเมตรแบบนี้นะคะต่อขา อร่อยมากที่เราสั่งมานะคะก็คือไส้นูเทลล่าฝอยทองแล้วก็กล้วยหอมค่ะสามไส้ห้าสิบบาท ดูสิ
เชื่อ
เชื่อว่าอร่อย
อืม
ไม่อร่อยไม่อร่อยอย่ากินแบบนี้เราไม่แบ่งเพื่อน
เฉยๆไม่แบ่งไม่กินแล้วตัวเองกินรอบไปขนาดนั้นอะ
โอเคกินไปเดินหาร้านต่อไปต่อ
ทำไมจะต้องมาขอเขาอยากกินนะ
เดี๋ยวเราซื้อขนมก่อนแล้วเราจะมาให้อาหารเขานะคะทุกคนร้านต่อไปนี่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 
ไม่แต่ว่าไปหน้าเหมือนกันอยู่นะ เอาเอาเปียยกขึ้นมาสองข้างดิ โอเคเหมือนเลย
แล้วทำไมต้องทำตามก็ไม่รู้ร้านต่อไปค่ะทุกคนชานมไข่มุกเราจะได้กินไหมเนี่ยกี่บาทเขาไม่มีเขียนราคาเลยอะชานมไข่มุกกี่บาทหรอคะเอาชานมไข่มุกค่ะ
สบายใจแล้ว
ชานมไข่มุกห้าสิบบาทพอดีเลยทุกคนตื่นเต้นนะเนี่ยกลัวไม่ได้กิน
ไม่ตื่นเต้นที่อยากจะรีบกินแล้วจะเอาของไปให้เขาที่เขาอยากกินเลยไม่แต่มันคือกุศโลบายที่ดีให้เด็กทิ้งขยะไง
ใช่ได้แล้วทุกคน ชานมไข่มุกห้าสิบบาท มองเผินๆก็นึกว่าสตาร์บัคสตาร์บัคโลโก้เป็นอะไรนางเงือกปะ
เออ
นี่ นี่ก็นางเงือกรีบกินให้หมดจะได้ไปทิ้งขยะให้เขา ต้องกินไงให้หมดอ่ะเดี๋ยวค่อยมากินนะเรายังกินไม่หมดเลยเดี๋ยวมาให้นะ
แล้วเราก็ไปหาร้านอื่นแล้ว
ใช่
แล้วค่อยมันทิ้งทีเดียวไง
ใช่ ร้านต่อไปค่ะทุกคนนี่ ข้าวโพดที่มีท็อปปิ้ง
ไมโลภูเขาไฟอัลมอนด์ choc chip คอนเฟคคาราเมลโอริโอ
ทั้งหมดนี่ห้าสิบบาท จริงๆอยากกินชีสยืดมาก
แต่ว่า
เจ็ดสิบห้าบาท ตังหนูไม่พอ
ตังไม่พอ
ทุกคนนี่คือข้าวโพดจริงๆหรอหรือนี่คือ
ไม่เคยกินข้าวโพดแบบ
ไมโลภูเขาไฟแบบร้อนไม่เคยกินเลยอะข้าวโพดไมโลภูเขาไฟคอนเฟลก
ลอง อุ้ยเขาให้ซ้ำมาสองอันด้วยอ่ะ
เราหยิบ
เอาเหรอ
เราเป็นคนมีน้ำใจดีงาม
ขอบคุณมากๆเลย
ทุกคนนี่เคยกินปะ
ไม่เคย
ไม่เคย ไม่อร่อยไม่อร่อย
นี่ฉันอยู่กับเธอมากี่คลิปแล้วอีจังหวะที่เหลือกตาแล้วบอกว่าไม่อร่อยอ่ะ
อร่อยแบ่งแบ่งแบ่งเรารีบกินให้หมดไงเราจะได้ไปขอขยะหน่อยครับขอขยะกินหน่อยครับยังไม่ลืมนะสัญญากับเขาไว้
<laughs>
โอ้ my god เราจะได้กินขนมญี่ปุ่นที่นี่
ให้
ให้
ไม่เอา
เอาดิไทยากิไม้ละยี่สิบบาทเองเอาช็อกโกแลตหนึ่งครีมหนึ่งค่ะได้แล้วทุกคนไทยากิอันนี้ช็อกโกแลตของพี่ฟุกนะคะแล้วก็อันนี้ไส้ครีมคัสตาร์ดของเรานี่เฮ้ยปลาหยุด
เอา ไม่ใช่ พูดดีๆนะพูดดีๆนะปลาหยุดใช่ไหม
ให้มันหยุดไงมันร่วงเดี๋ยวมันร่วงแล้วถ้ามันไม่หยุดมันจะไหลลงมา
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยปลาหยุด
ลองกิน
กินปลาหยุดเหรอ
ไม่น่ากิน เอากินดี
เรากินดีๆกันดีกว่าค่ะทุกคน
ๆอร่อยไหม
อร่อย หยุดกลายเป็นปลาหยุด เราเอาของมาให้เธอกินแล้วนะ ง่ำเราทำตามสัญญาแล้ว ร้านต่อไปดีกว่าค่ะทุกคน กลัว
กลัวก็ต้องเดินเข้าไปอย่าไปกลัว อย่าไปกลัวอย่าไปเกรงน้อง
เอาอันนี้แก้วหนึ่งค่ะเฮ้ยมันแก้วละยี่สิบห้าบาทเธอกินไหม
กิน
เอาสองแก้วค่ะนี่ค่ะคนไม่กลัวผึ้งก็เข้าไปถ่ายเนาะ
ถ้าเพิ่งบินมาคือขาสั้นไงประเด็นอ่ะคือวิ่งหนีมันก็จะไม่ทันอ่ะฉันก็เข้าใจอยู่
ไปหยิบให้หน่อย
เอาไป
ขอบคุณค่ะนี่ทุกคนเราได้กินสเลอร์ปี้แก้วละยี่สิบห้าบาท สดชื่นชื่นใจแก้วละยี่สิบห้าบาทได้อยู่เนาะ
ได้
อืมต่อไปค่ะทุกคนนี่เอาไม้หนึ่งค่ะสี่สิบบาทค่ะทุกคนน้องคือมันเกียว ขอบคุณค่ะชดา
ทำไม
ไม่เข้าปากเลยลงนี่ เขาต้องกินยังไงเนี่ยหักกินเนาะ
หักกิน
เอารอ
แล้วก็
เนี่ย อืมกรอบมากเหมือนกินเลยเลยค่ะ
อืม
เอาจริงของกินที่นี่เยอะเนาะ
ใช่
นี่เรายังเดินไม่ถึงครึ่งเลยค่ะทุกคนไปสู้ต่อค่ะทุกคนก็ เราเดินมาถึงโซนร้านอาหารจริงๆค่ะทุกคนแต่ว่าเรากินไม่ได้เลยพอทุกเมนูหกสิบบาทถ้าน้องๆจะมาที่นี่ห้าสิบบาทไม่พอนะคะน้องๆกินข้าวใน food court ไม่ได้แต่ใน เค เอฟ ซี อาจจะได้ก็ได้ห้าสิบบาทไปดูกันดีกว่าตอนนี้เราเข้ามาใน เค เอฟ ซี แล้วนะคะ นี่คือหางแถวและนู่นคือคิวแรกโอ้โห เห็นคิวเมื่อกี้ไหม
<laughs>
เห็นก็อิ่มแล้วแต่มีนะห้าสิบบาทเดี๋ยวไปถ่ายให้ทุกคนดูเห็นเปล่า
เออจริงด้วย
มื้อเที่ยงผู้พันชุดละสี่สิบเก้าบาทแต่โปรโมชั่นนี้ถึงห้าเมษายน
วันนี้
ขออภัยน้องๆที่ดูเราอยู่วันสงกรานต์นะคะอาจจะไม่ได้โปรนี้แหละแต่ว่ามันก็มีไงแต่กินไม่ได้เพราะว่าคิวไปหาร้านอื่นดีกว่า และนี่คือห้องน้ำซีทรูในตำนานที่มาดรีมเวิลด์เราจะต้องมาส่องกระจกตรงนี้ แล้วข้างในก็คือมีคนเข้าห้องน้ำอยู่ผู้ชายฉี่อยู่
<laughs> แต่ว่าเราไม่เห็นเขาไง
ใช่แต่เขาเห็นเรานะ
ใช่
ไม่รู้ว่าตอนนี้มีใครมองเห็นเราอยู่ไหมด้วย หาของกินต่อดีกว่า
ไม่เห็น
และเราก็เดินมาอีกโซนหนึ่งค่ะทุกคนโซนนี้จะเสียงดังหน่อยนะคะเพราะว่ามันแบบมันดูครึกครื้นมากเลยอ่ะตรงนี้ก็คือแบบอยู่ในรถบัมป์ป่ะหรืออะไรนะ
แรปเตอร์
แรปเตอร์ที่มันเป็นแบบนั่งกันเป็นวงกลมแล้วนั่งอยู่อย่างเงี้ย
เขย่า ต้องตาเหลือกด้วยเหรอ
เมื่อกี้
ต้องตาเหลือกด้วยเหรอ
เมื่อกี้ตาเหลือกเหรอ แต่เราไม่สนเครื่องเล่นค่ะทุกคนเครื่องเล่นเดี๋ยวขอเก็บไว้ท้ายคลิปตอนนี้ขอกินอันนี้ก่อนลูกละยี่สิบห้าบาทเหรอคะเอาลูกนึงค่ะได้แล้วค่ะทุกคนลูกตุ้มทองที่บ้านเรียกว่าอะไร
มงเน่ง
มงเหน่งเหรอ มันสอดไส้ข้างในอย่างนี้เหรอ
ใช่
ไม่เคยกินแต่ข้างในมีอีกปะ
ข้างในมีไส้กรอก
หรอ
อืมแล้วแต่ร้านนะ
มีไส้กรอกจริง
เห็นปะล่ะ
เมนูต่อไปร้านข้างๆเลยน่ารักมากยี่สิบห้าบาทเองอะ วาฟเฟิลคิตตี้ทุกคนเห็นไหม อยากกินอะ
ก็กินดิ
มันน่ารักกินไม่ลง
ถ้าไม่อยากกินจะโดนแย่งเอานะ
อืม กรอบนอกนุ่มในอร่อยมากค่ะทุกคน ร้านต่อไปค่ะ และในที่สุดเราก็จะได้กินอะไรที่มันอิ่มมากๆแล้วค่ะทุกคน มาม่า
เย่
มาม่าแบบ advance อะทุกคนค่ะเห็นปะ
สี่สิบบาทหมดเลยอ่ะ
ใช่กินได้ เดี๋ยวเราไปสั่งกันนะคะทุกคน เยอะมาก
เยอะจริง
ก๋วยเตี๋ยวชามนึงเลยทุกคนเขาไม่ใช่มาม่านะเขาแค่เป็นเส้นมาม่า
อ่า
แต่เป็นการปรุงน้ำแบบก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่แบบเอาเป็นมาม่าเป็นผงมาใส่นะโอ้ทุกคน
เยอะ
อืม อร่อย อร่อยจริงอุ้ยได้เครื่องเยอะอยู่นะทุกคนสี่สิบบาทอะ
อืม
ไม่ได้ได้เส้นอย่างเดียวนะนี่เห็นปะลูกชิ้นแบบนี้ด้วย นี่เมื่อกี้เห็นปูอัดด้วยอ่ะนี่ไง นี่ เดี๋ยวขอเติมพลังก่อนค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อ นี่ค่ะทุกคนร้านต่อไปนะคะ กินมาม่าเสร็จเราก็ต้องได้กินน้ำโค้กนี่แอบดูดไปแล้วหิวน้ำมาก แก้วนี้นี่ได้แก้วดรีมเวิลด์ด้วยสิบห้าบาทค่ะทุกคนและนี่โอวัลตินคอนเนตโต้ยี่สิบห้าบาทนี่เราซื้อร้านข้างหลังนี่เลยสวปนี่ค่ะ กินไอติมดับร้อนให้ชื่นใจก่อนนะคะว้าว ชื่นใจมากเลยทุกคนเอาจริงๆนะของกินที่เนี่ยนึกว่าจะหายากเยอะมากแล้วราคาดีมากด้วย
ใช่
เรากินได้ทุกร้านเลยเติมพลังเรียบร้อยสดชื่นพร้อมไหม
พร้อม
ลุยเครื่องเล่นดีค่ะ
<laughs>
Let's go และนี่คือเครื่องเล่นแรกของเราค่ะทุกคน
หนูลงกด
หนูลงกด โอเค ไปโก
แกแล้วฉันอายุเท่าไหร่แล้วฉันมาเล่นอันเนี้ย
หนูลงกดเฮ้ยมันเหวี่ยงนะทุกคนมันเหวี่ยงนะ
ว้าว
มันเหวี่ยงมากเลยค่ะทุกคนโอ้
โอ้ ยา
โหน้องบอกขอเล่นอีกรอบได้ปะเป็นไงบ้าง
ดูหน้ามาที่เป็น ซี ทู ของฉัน
เล่นหนูลมกดหนูลมกดเป็นไงกดไหลย้อน
เป็นไงอ่ะ
เครื่องเล่นต่อไปค่ะทุกคนอย่างต่อไป
เยีย
กดปุ่มอะไรอ่ะ
อ๋อมันปกกดขึ้นลงได้
เฮ้ย
นี่ไงอ่ะ
ว้าย ว้ายทำไมมันหมุนทำไมมันหมุนทำไมมันหมุน นี่คือเครื่องเล่นที่สูงที่สุดที่เราเล่นมาแล้วค่ะทุกคน ดูด้านล่าง
ไง
นี่คุณพี่เขาสูงกว่าเราอีกอะเธอยอมเหรอลำนั้นสูงกว่าเรานะ
โอ้ยเราไม่หมุนนะ
ทุกคนคะเหมือนเด็กย้อนวัยอะดูดิ ว้ายมันหมุนมันหมุนมันหมุนคนดูก็อาจจะเวียนหัวกับเรานะคะ
เราเวียนหัวมากันค่ะตอนนี้
<laughs> นี่สวัสดีลำข้างๆตอนนี้ที่เราเล่นอยู่คือวิหกสายฟ้าค่ะทุกคนหมุนเลย
หมุน อ่าเวียนหัว
โอ้ เล่นแค่นี้ก็จะอ้วกแล้วอะ
เว้ย
<laughs> เราลงมาจากวิหกสายฟ้าแล้วค่ะทุกคนแล้ววันสงกรานต์อ่ะเราก็ต้องเปียกใช่ไหม
ถูกต้อง
สวัสดีวันสงกรานต์นะคะขอให้ทุกคนเล่นน้ำกันอย่างปลอดภัยนะคะเราไม่มีโอกาสได้เข้าไปเล่นล่องแก่งเพราะว่าบัตรที่เราซื้อมาเสียสองร้อยห้าสิบก็คือแค่ค่าเข้าแล้วก็ฟรีเครื่องเล่นแค่หนึ่งอย่างตอนนี้ถ้าเราอยากเปียกตรงนี้คือดินแดนน่าจะได้เปียกนะเนี่ยดูจากพื้น
มันมีร่องรอยอารยธรรมอยู่
ใช่ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะและถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะคอมเมนต์มานะทุกคนเผื่อเราจะไปกินที่สวนสนุกเกาหลีตอนนี้ว้าไม่เห็นเปียกเลยอ่ะ วันสงกรานต์มันก็ต้องเปียกป่ะทุกคน
ถูกต้อง
ตรงไหนตรงไหนแฉะแฉะตรงนี้เลยตรงนี้แฉะแฉะ
เออ ไม่โดนมันแค่นี้เนี่ย
เปียก
เห็นปะ
อยากไปอีกอ่ะขอไปใกล้ๆได้ป่ะ
แกก็จะงองแงอะไรอ่ะ
ว่าสงกรานต์อยากเปียกอ่ะ
นี่ไง นี่ไงเปียกยัง
เปียกแล้วเย้
ไม่มีน้ำแล้ว
เย้ได้เปียกแล้วค่ะทุกคน
เย้กลับบ้านได้แล้วเนาะ
<laughs> บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ